สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ชาวยูไลทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมชื่อรุดนะครับ อยู่ภูเก็ตจะออกมาระบายเรื่อง หนัง Fast 7นะครับ ที่ไอเฮียเจียงแบนไปนะครับ คือกูอยากถามว่ามึงเป็นเฮียได้ไอเจียงเหยียดแม่งเป็นเฮียได้ฮะมึงมีเฮียได้มากมายวะนี่ฮะมึงคิดว่ามึงดังเหรอ มึงไม่สู้กับจ่าแต่มึงไม่ไปต่อยมันเลยล่ะ มึงต่อยมันรู้แพ้รู้ชนะไปเลยนี่ ตังที่มึงว่า1,600 ล้านมึงต้องการอะไรฮะเหยียดแม่ใส่มึงไม่ไปฟ้องศาลตั้งแต่เล็กๆใส่มึงต้องมาฟ้องตอนเขาแสดงเสร็จ ใส่มึงต้องมาฟ้องตอนที่เขาจะเอาหนังมาฉายแล้ว1 เมษายนนี้กูอยากไปดูหนัง Fast 7มากกูรอมานานหลังจากพอลวอลเกอร์ตายกูอยากเห็นพอลวอลเกอร์มีชีวิตอีกครั้งมึงเข้าใจไหม ฮะมึงมาทำบันนี้มึงรู้ไหม หนัง สหมงคลฟิล์มของมึงนั้นจะเสียหายทันทีเลยจะไม่มีคนรู้ทันทีเลยแล้ว ถ้า Fast 7ไม่ใช่กูจะไม่ดูสหมงคลฟิล์มของมึงมึงเข้าใจไหมฮะ มึงเข้าใจไหมไอเหยียดแม่นี่ นะกูคนใต้กูด่าภาษาใต้เลยไอเหยียดคอก เหยียดแม่เหยียดถม ไม่รู้อะไรเดี๋ยวมึงนี่กูไม่รู้ด่าได้อย่างไรอ่ะ นะ ไปฟ้องศาลมึงคิดเลยเหยียดแม่1,600 ล้าน ไอ้จ้ามันจะเอาจากไหนมาจ่ายมึงกูถามดิ มึงอีจ้ามันมากมายตังมึงตอนนี้ก็ใช้ไม่หมดเลยมึงเตียวไปทำไร ฮะ มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอมึงคิดว่ามึงเป็นพระเจ้าเหรอ กูไปอ่านคอมเมนต์ในยูไลมาเขาคัดค้านกันนะคัดค้านการแบน Fast 7นะแต่ก็อีกรูปหนึ่งที่กูติดใจมากเลยคือนี่ครับฝากถึงไอเจียง ฝากถึงไอเจียงฝากถึงไอเจียงเหยียดแม่ กูหลันมากเลยด้วยรูปนี้กูหลันมากกูชอบมากมาย นะเต็มหน้าเฟซกูเลยฝากถึงไอเจียง นะครับ นายเจียงนะถ้าหนัง Fast 7ไม่เข้าใช่นะ กูจะไม่ดูสหมงคลฟิล์มของมึงและกู เวลาถ้ากูจะดูนะ กูจะไปซื้อแผ่นกบจากตลาดนัดมาแผ่นละ99 บาทมีอยู่ในแผ่น5เรื่องรวมด้วยกันนะ กูจะไม่ซื้อ ที่เอาตังไปให้มึงแน่นอนกูจะไม่ซื้อแผ่นเทของมึงแน่นอนนะมึงก็จะไม่เจียง กูด่ากูไม่ออมกูไม่ออมคอมกูด่าเหยียดแม่มตรงๆไปเลย นะ เข้าใจไหม แล้วก็นี่น้องชายกูฝากมากัน เขียนว่า คุยดอเจียง ฝากถึงไอ้เจียงเฮีย <laughs> น้องชายกูฝากถึงมานะฮะ เห็นไหม เห็นไหมฮะมึงเห็นไหม อยากขอมั่งเลยสักกูตอบไตอุ้ง นะครับ ฝากถึงเดินนายเจียงนะ กูคนใต้กูคนภูเก็ตกูลันมาเห็นแม่มทีเห็นข้าววันนี้ นะแบน Fast 7กูไม่ได้ร้องไห้เลยพอลวอลเกอร์กูเห็นไหมเมื่อจากไปโดยไม่มี การดำลาเลยนะไอพีมักเลย คือ นะเพราะไอ้นายเจียงนะ แต่ก็กูสงสาร พี่มัมมากเลยนะที่มันต้องมาเคารพไอ้เฮียเจียงคนแบบนี้นะพี่มัมขอโทษนะครับพี่มัม <laughs> เลิกเคารพไอ้เฮียนี่ได้แล้วนะ มันนี่ตายไม่รู้มันได้เลยนะครับตังนั้นมันก็ใช้ไม่หมดแม่มเตียวไปในเลย1,600 ล้าน ตายไปไม่รู้ที่เอ็ดแม่มใส่รถเบนซ์เผาไปกันมึงกลัวแล้วนะ แหล่ท้านี่ รวยก็ไม่รู้ทำอะไรได้นะครับ เห็นแม่มลั่นมากเลยเจอเข้าปนี แม่มซะมึงคุณฟิล์มมึงนี่เสียหายมากเลยมึงรู้ไหม นะ จะได้แม่ไม่ให้ดิไอ้ซะมึงคุณฟงคุณฟิล์มเนี่ยนะกูจะไม่ดูถ้าว่า Fast 7ไม่เข้ามาก็มึงซะมึงคุณฟิล์มมัน มึงเข้าใจไหม นะมึงเลิกคิดไปได้เลย1,600 ล้านนะ มึงเลิกจองห้องไปได้เลยด้วยไอ้จงไอ้จาเลยนะ ครับ ก็มีแค่นี้นะครับก็ขอตัวด้วยนะครับถ้าหากว่าพูดได้ไม่ดีไปนะครับพูดจาไม่ดีไปนะครับแต่ถ้ามึงนายเจียงนะ นายเหยียดแม่นะนายว่ามานะเหยียดแม่รู้สึกว่าถอได้กินเตียตัวเดียวเอาไหมแนวไก่เอาไหมฮะ เหยียดแม่นอกเรื่องอะไรกูดิ นะ ก็สวัสดีครับ แค่นี้นะครับไปแล้ว